ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันว่างนะคะ หยุดงานพอดีนะคะ ก็เลย เอ่อ ไม่มีอะไรทำนะคะ คือหลายวันนะคะ ต้นไม้ไม่ได้รดเลยนะคะ อ่า แห้งมากเลยนะคะ ดูค่ะ ต้นมะพร้าว น้ำหอมนะคะ ที่ปลูกไว้ แห้ง แห้งหมดเลยนะคะ ก็เลยต้องมารดหน่อยนะคะ วันนี้พามาดู รดน้ำต้นไม้นะคะ มะพร้าวต่างๆ แล้วก็พืชผลต่างๆนะคะ นี่ค่ะ รด ต้นไม้นะคะ วันว่างนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็ มารดน้ำต้นไม้ กันนะคะ ก็ อยู่ในสวนค่ะ จะมีเนี่ยค่ะ ทุเรียน ทุเรียนไม่ได้รดหลายวันค่ะ ก็กลัวมันตายอะค่ะ ก็เลยมา รดซะหน่อยนะคะ มันไม่ได้ติดสปริงเกิลนะคะ ถ้าติดสปริงเกิลก็คงไม่ได้ถือแบบนี้ อันนี้ก็ออกกำลังกายไปนะคะ มีหลายชนิดค่ะ มี ทุเรียนนะคะ เป็นปลูกแบบผสมผสานค่ะที่บ้าน ทุเรียนมี <coughs> มะขามเทศมีหลายอย่างค่ะ มะพร้าวนะคะ ก็จะมีแทบทุกอย่างค่ะ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ที่ ที่ปลูก ปลูกไม่พร้อมกันนะคะ จะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ค่ะ มันก็แห้งมากค่ะ ฝนก็ไม่ตกใช่ไหมคะ มันเป็นหน้าแล้งเนาะ มาเพิ่ม ความชุ่มชื้นให้มันหน่อยนะคะ ช่วยมันหน่อย เพราะว่า ถ้ามันไม่มีน้ำมันก็จะไม่โตใบก็จะแห้งนะคะ ใบแห้งหมดเลยนะคะ สงสารพืชนะคะ รดไปชมไปชมสวนไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ หยุดแค่สองวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ เป็นวันว่างค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมา รดน้ำต้นไม้นะคะ มาดูรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้จะตายอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครดูแล มีแต่คนไปทำงานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไปทำงาน ก็ไม่ได้ดูแลมันนะคะ ก็แห้ง พื้นก็แห้งมากค่ะ ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม เติมน้ำให้มันนะคะ เติมพลังงานให้มัน เหมือนกับคนเรานะคะ ก็ต้องมีพักบ้างนะคะ มีพักผ่อนบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายไปค่ะ จะได้ร่างกายแข็งแรงนะคะ มะพร้าวต้นเล็กนะคะ ให้ปลูกเสริมมานะคะ นี่ก็เป็นทุเรียน อันนี้ต้นใหญ่นะคะ ดูกันไปนะคะ เป็นเพื่อนกันไปใช่ไหมคะ เพื่อนเราชาว YouTube ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่มามีเพื่อนนะคะ อยู่ในวงการเรานะคะ วงการ YouTube เรานะคะ ก็รู้จักอะไรมากๆมายเลยนะคะ ไอ้ที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะคะ สถานที่ต่างๆที่ไม่เคยไปก็ได้ดูจาก YouTube นี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยไปไหนอะค่ะ ทำงานแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้มารู้จักกับเนี่ยค่ะ พี่น้องเราเนี่ยค่ะ ชาว YouTube เขาก็พี่ๆน้องๆก็แชร์ แชร์ประสบการณ์สถานที่ต่างๆ ทำเรื่องราวต่างๆมากมายอะค่ะ มาให้ดู ก็ได้ความรู้จากนี่บ้างอะค่ะ นู่นบ้างนี่บ้าง ก็เลยมาปรับใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตค่ะ พอวันว่างก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยกันนะคะ ก็ดีค่ะที่มีเพื่อน มีเพื่อนพาคุยพาทำนะคะ ทำโน่นทำนี่ ทำกับข้าวนะคะ ทำสวนไปนะคะ วันนี้ก็พามารดน้ำต้นไม้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ต้นไม้นะคะ ไม่ได้รดนานค่ะ สองสามวัน บางทีก็สี่ห้าวันค่ะ กลัวมันตายเหมือนกัน เพราะว่าเราปลูกไว้เนาะ ก็สงสารมันนะคะ เหมือนคนไม่ได้กินข้าวกินน้ำนะคะ มันก็จะหมดแรงนะคะ ไม่มีแรง ต้นไม้ก็เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ YouTube ที่เข้ามาชมนะคะ มาให้กำลังใจตุ๋มค่ะ channel ก็ได้รู้อะไรต่างๆนะคะ นานาจากเพื่อนๆนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์มา ก็เข้าไปดูไปชมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์มาให้กันดูนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปไหนนะคะ จากที่ทำงานก็มาบ้าน เนี่ยค่ะ ก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูว่า วันนี้ทำอะไรนะคะ มารดน้ำต้นไม้ ในวันว่างเนี่ยค่ะ บางทีไม่มีอะไรดูนะคะ ก็เปิดดู YouTube เนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆแชร์มา ดูไปก็บางทีก็ได้ความรู้ประสบการณ์มากมายค่ะ ก็ทำมาใช้ ก็คิดว่าจะทำตามบางทีนะคะ จะทำตามแล้วก็นำมาใช้ เนี่ยค่ะ อยู่ที่บ้านก็วันว่างค่ะ ถ้ามี อ่า เรื่องราวต่างๆนะคะ ก็จะแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่วันนี้มารดน้ำต้นไม้ออกกำลังกายนะคะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดู มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรคะ ต้องวางแผน ดูเพื่อนๆไปนี่แหละค่ะ เพื่อนๆใน YouTube ไปว่าเพื่อนๆทำอะไรนะคะ ไอ้ที่มันดีมันสร้างสรรค์ก็จะนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ กับชีวิตของตัวเองอะค่ะ และครอบครัว ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวต่างๆมาให้ดู มาให้ชมนะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ จะนำไปใช้ นำไปประยุกต์ใช้นะคะ มีแต่เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆไปไหนก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ ค่ะ ก็ดูตลอดค่ะ ดูตลอด ไม่ ไม่เคยละเว้นจากการดูเลยค่ะ ช่วงนี้ ตั้งแต่มา อ่า อยู่ใน วงการ YouTube นะคะ ดีมากเลย เรื่องราวต่างๆที่ไม่เคยรู้นะคะ ก็รู้จากการทำ จากการเข้ามา อ่า อยู่ในชุมชนนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มา มาเล่า เรื่องราวให้ฟังค่ะ มาพูดให้ฟัง บรรยายให้ฟังค่ะ ไม่มีอะไรมาก ก็จะพยายามตั้งใจค่ะ พัฒนา งาน ที่ตนเองทำ แล้วก็งานที่ตนเองทำอยู่เนี่ยค่ะ คือ YouTube เนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดู มีอะไรก็ติชมมาได้นะคะ ก็บอกมาได้ ก็ฝาก กดไลค์นะคะ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ให้ตุ๋มข่า channel ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ ชุมชน YouTube ของเราที่มีแต่เรื่องดีๆนะคะ ให้ ตุ๋มข่า channel นะคะ ได้ ไปติดตามนะคะ เรื่องดีๆ สนุกสนาน มีอาหาร เรื่องราวอาหาร มี ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรืออะไรนะคะ ต่างๆ มากมายเลยนะคะ ดูก็ ไม่หมดบางทีนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว วันหน้าถ้ามีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจนะคะ ตุ๋มข่า channel ก็ จะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ